เอาเนื้อไหม
ฮะ
เอาเนื้อมันด้วยไหม
เอาเนื้อด้วยก็ได้
เนื้อไก่นะ เป็นไง สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะมาเด้อค่ะเด้อมาเนี่ยมากินนึ่งไก่สมุนไพรค่ะพี่น้อง กินกับแจ่วปลาแดกค่ะกินกับแจ่วปลาร้านะคะนึ่งไก่สมุนไพรกับน้ำพริกปลาร้าค่ะผักแกมกับซิมี่กับดอกกระเจียวลวกค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวลวกดอกกระเจียวหนึ่งใส่กันในราคาราคาซิมี่อันกะหล่ำค่ะมีแร่ดิดค่ะ แล้วก็ผักกาดเฮียนค่ะพี่น้อง แก่เผ็ดกับมีแคบหมูน้ำจักหน่อยค่ะก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันกับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บนะเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะมาค่ะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ยาวเลยค่ะ แคบหมูก่อนเลยค่ะ แคบหมูทอดใหม่ๆ แซ่บ มากๆค่ะพี่น้อง แจ่วแซ่บครับ ดอกกระเจียว นี่หอดอัน ผักซี่เลื่อยพี่น้อง เรื่องบอก ผักกาดเฮียนผักซี่เลื่อย แซ่บ สุดยอด ไก่ สมุนไพร ซื้อมาหรอกค่ะบ่ได้เฮ็ดเองหรอก มันมีเวลาได้เฮ็ดพี่น้องซื้อเอา ช่วยสิเตรียมเครื่อง ช่วยสิเตรียมเครื่องเตรียมหยังซื้อเอาเลยค่ะพี่น้อง หนึ่งไก่สมุนไพรนี่เครื่องมันหลาย ตะคงตะไคร้ เสียงมัน เป็นยำแคบหมูมั้ง <laughs> ดอกกระเจียว อร่อยไหมคะ กินไหม กินไหมคะ
กิน
นึ่งไก่สมุนไพร เคยกินไหม
ก็อยากลองกินอยู่แหละ
ลองชิมดูไหมล่ะ
ขอกิน
กินตรงไหน
ขอกินตอนนี้
ตรงหนังมันใช่ไหมลูก
ใช่หนูชอบ มันหนังปลาเลยอ่ะ
หนังไก่ สวัสดีค่ะป้าป้าน้านายัง สวัสดีค่ะสวยๆนั่งลงสวยๆค่ะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
นั่งลงสวยๆป้าป้าน้านายังไม่เห็นเลย สวัสดีค่ะสวยๆนั่งลงค่ะสวัสดีค่ะ น้องเตยกินอะไร แคบหมู นั่งไหมจะนั่งกับแม่รถไหม นั่งไหมคะเอาเก้าอี้มานั่งไป กินหนังไก่พี่น้อง แต่ตรงข้างล่างมันโดนพริกลูก ตรงข้างล่างมันโดนพริกเฟอ เดี๋ยวแม่ฉีกให้ เพื่อนมากินตะหนังพี่น้อง มันก็ถือกัน ถือพริกเนาะ มันโดนพริกอ่ะได้ไหม
ไม่เอา
เดี๋ยวแม่เอาตรงพริกออก
หนูไม่เอาที่พริก
เดี๋ยวแม่เอาออกนะคะ แต่มันได้ไม่เยอะนะ เพราะว่ามันโดนพริก รอกินตั้งแต่หนัง หนึ่งไก่มักแซ่บแซ่บ น้องเปยหยิบกินตรงนี้หลงตรงผักนะ มันจะร่วงไหมน้อง
ฮะ
สวัสดีค่ะก่อน พูดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อายทำไมอะลูก สวัสดีค่ะป้าป้าน้านาเลย ขยับมา เอาเนื้อไหม
ฮะ
เอาเนื้อมันด้วยไหม
เอาเนื้อด้วยก็ได้
เนื้อไก่นะ เป็นไง เรียกว่าปลานายัง มากินอะไรนะ เผ็ดเหรอ เผ็ดใช่ไหม เผ็ด <laughs> เผ็ดละพี่น้องไปละ <coughs> เผ็ดเหรอคะลูก มันโดนพริกอ่ะ
ที่จริงก็ไม่ได้เผ็ดนะที่จริงก็ไม่ได้เผ็ดมากหรอกค่ะ
แต่อย่าเอานม
ได้กินกับนม มันไม่ได้เผ็ด ตอนนี้หายเผ็ดแล้ว
เพราะว่าข้างล่างมันมีพริกไงมันโดนพริก เดี๋ยวแม่ฉีกตรงเนื้อออกให้ อย่างนั้นหรอนะ อร่อยใช่ไหม ไก่สมุนไพร เหมือนของยายลุงทำไหม พักน้ำพี่น้อง แจ่วแซ่บแซ่บมักแจ่ว แจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าพริก พริกเผา เป็นไง แซ่บหลาย เผ็ดไหมคะ มันมีสมุนไพรค่ะ
แม่ นี่นะคะตอนนี้มันจะแบบ มันวางไว้ตอนนี้ใช่ไหมมันเผ็ดอะแต่มันไม่ได้เผ็ดมาก
เผ็ดนิดนึง ใช่ไหม อะไร
หวานหมดยันอะ
อะไรหมดแล้วมันมีแต่โดนพริกนะลูก เอาไหมล่ะ
เอาก็ได้ เดี๋ยวกินนม
ฮะ
เดี๋ยวกินนม
มันมีแต่เลอะพริกนะ เสียงรถ
มันจะแสบมือไหมเนี่ย
ไม่หรอกค่ะ
เป็นเผ็ดเลย
เผ็ดไหม ขยับมา
รสชาติธรรมดา รสชาติธรรมดามาก อันนี้ไม่ให้หนูหรือเปล่า
ค่ะ
เนี่ย
เอาเลยค่ะ ระวังโดนพริก
เอาขอแคบหมูได้ไหม
ได้
อันนี้โดนพริกไหม
ยังค่ะ แคบหมูมีไม่เยอะมันนะ
แม่พริกอันนี้มันจะไม่เผ็ด มันไม่เผ็ดเลย
เดี๋ยวลาป้าๆนาแล้ว
มันกิน แป๊บเดียวเอง
มันแป๊บเดียวมันยาวไป เดี๋ยวค่อยกินต่อ อร่อยไหม เดี๋ยวลาแล้วนะคะ ขยับมานิดนึง นะ เป็นไง อร่อยไหม <laughs> เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์สดเอาเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะพ้อกันใหม่คลิปต่อไปนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ